วิธีการใช้งานเซรั่มไฮยาหรือว่าฟิลเลอร์แบบทาให้เห็นผลที่สุดนะครับทำตามคลิปนี้เลย ตัวนี้นะครับเป็นฟิลเลอร์แบบทาหรือว่า Egg Mo HYA Filler นะครับเป็นตัว hyaluronic acid เนี่ยมากถึง 10%จะเน้นในเรื่องของริ้วรอยร่องลึกนะครับผิวขาดน้ำผิวแพ้ง่ายผิวอักเสบหรือผิวที่แบบไม่ชุ่มชื้น ดูสุขภาพไม่ดีเนี่ยใช้แล้วผิวจะแข็งแรงมากยิ่งขึ้น วิธีใช้งานขั้นตอนแรกเลยนะครับคือทำความสะอาดใบหน้าก่อนเลย ปกตินะครับปองก็จะล้างหน้าด้วยวิธี double cleansing เนาะแล้วเอาสำลีเนี่ยเช็ดอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อทำให้หน้าเราเนี่ยสะอาดที่สุดนะครับวิธีการตรวจสอบเนี่ยคือให้เช็คเลยว่ามีคราบดำหรือสิ่งสกปรกติดบนใบหน้าไหมถ้าไม่มีแปลว่าเราล้างหน้าสะอาดแล้ว แต่ถ้ามีให้ล้างหน้าซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับหลังจากล้างหน้าเสร็จเนี่ยเราก็ลงตัว HYA Filler ได้เลยนะครับหรือบางคนเนี่ยไม่ลงตัวนี้นะครับจะใช้เป็นตัวเซรั่มหน้าเงาก่อนก็ได้เพื่อบำรุงผิวก่อน หลังจากนั้นเนี่ยค่อยตามด้วยเซรั่มไฮยาเพื่อล็อกความชุ่มชื้นครับ อันนี้เราปอนสมมติว่าปอนลงตัวเซรั่มหน้าเงา B35 เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ลงตัวเซรั่มไฮยานะครับตัวเนี้ย ลงไปที่ผิวได้เลยนะครับ อันนี้สามารถใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นเลยนะ เพื่อล็อกความชุ่มชื้นนะครับ เห็นไหมพอลงไปแล้วเนี่ยมันก็จะซึมกับผิวได้ดีครับ เคลือบผิวหน้ามันจะดูเงาเงา glow glow เดี๋ยวปอนทาให้ดูครึ่งหนึ่ง อ่ะอันนี้เสร็จแล้วเห็นไหมครับ หลังจากทาเนี่ยฝั่งที่ทาจะดูชุ่มชื้นดู glow ขึ้น ฝั่งที่ไม่ทาหน้าก็จะดูแห้งนะครับ อันนี้เปรียบเทียบกันเลย พอใช้ตัวนี้เสร็จเนี่ยอย่าลืมนะครับ อยากให้เห็นผลมากยิ่งขึ้นเนี่ยอยากให้แบบเขาเรียกว่าต้านแก่ไปด้วยลดริ้วรอยไปด้วยเนี่ยอย่าลืมใช้คู่กับตัวเซรั่ม B35 หน้าเงา และก็ตัวครีมกันแดดนะครับเพื่อปกป้องเราจากแสงแดดผิวจะได้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้เป็นสูตรการใช้ไฮยาเลย อีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีที่2เนี่ยสำหรับใช้ตัวไฮยาตัวนี้เป็นตัว booster นะครับปอนจะทำแบบนี้ คือเอาเซรั่มอะไรก็ได้หรือว่าครีมที่เรามีอยู่นะครับหยดลงบนมือก่อน เสร็จแล้วเนี่ยเอาตัวเซรั่มไฮยาครับ หยดทับก็คือเหมือนเป็นตัว booster ผสมกับสกินแคร์ที่เรามีอยู่นะครับ แล้ววนให้ครีมมันผสมกัน หลังจากนั้นเนี่ยให้เอามา แปะบนใบหน้าให้ทั่ว มันก็จะเป็นการ boost นะครับสำหรับคนที่มีครีมหรือว่าเซรั่มอยู่แล้วนะครับ ให้เอาตัวน้องฟิลเลอร์แบบทาตัวเนี้ย หรือว่า HYA Filler เนี่ยเข้าไป boost ผิวได้เป็นหัวเชื้อ booster สำหรับไฮยา10%ก็จะยิ่งเติมความชุ่มชื้นล็อกความชุ่มชื้นไว้ที่ผิวได้อีก ก็จะช่วย boost ในเรื่องของลดริ้วรอย แล้วก็ร่องลึกบนใบหน้าได้นะครับ